เอ๋ย Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ
คู่หู
จันเอ๋ย Channel
Channel
เฮ้ย อากาศร้อนจังเลยอ่ะ
แล้วจังเลย
วันนี้อากาศร้อนไหม
ร้อน
ร้อนเลย
โอ้ยแหมร้อนเลย
ร้อน ร้อนร้อน
ร้อนเลย อ๋อร้อนร้อนอ๋อ ร้อนแล้วยังน้องน้องก็อยากกินอะไรไหมคะ
กินแปลก
เอากินแปลกๆเหรอ
อะไรนะกินแปลกๆเหรอคะน้อง
อยากกินอะไร
แอมแก
อยากกิน
แปลกๆอ่ะ
แอมแก
แปลกๆ อยากกินอะไร อ๋อ อยากกินอัน
อ๋อ
แก
นี้เหรอคะ น้องชอบกินโกโก้เหรอ
แอ มแกแกหน่อย
ได้เลยเดี๋ยวแอมแกะให้ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ไอแอมจะมาทำเครื่องดื่ม
เป็น
เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรคะ
แอมแกหน่อย
เรียกว่าน้ำโคอาล่ามัชปั่นฮ่า
เอ
ค่ะ
ม
ฮ่าฮ่
ไอ
ก็คือแทนที่เราจะใช้โอริโอปั่นใช่ไหม
า อืม
เราก็จะมาใช้โคลาอาร่ามัด
เอ็มแก ไอเอ็มแก
ปั่นแทนค่ะ
เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะ ว่าจะออกมาหน้าตายังไง เราจะกินได้ไหมเนาะ
ของมาแล้วนะคะ
วันนี้ของมีอะไรบ้าง
โอเค ก็อันดับแรกเลยก็จะใช้ผงโกโก้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ
โกโก้
แล้วก็มีถ้วยตวงแล้วก็ช้อนคนนะคะ
อ่ะน้องเอ๋ยเอาช้อนได้เลยค่ะเอาตักแล้วน้องเอ๋ยตักอ่ะน้องเอ๋ยตักนะคะ อันนี้เราจะใช้โกโก้สองช้อนนะคะอ่ะน้องเอ๋ยตักให้แอนช่วยนะลูกหนึ่งค่ะสองสามอ่าโอเคได้ค่ะ
ก็เราใช้โกโก้นะคะ ประมาณสองช้อนแล้วก็
หลังจากนั้นค่ะ
อ่าได้ค่ะหลังจากนั้นก็คือ
จะกิน
ก็กิน
ใส่น้ำไปนะคะ น้ำนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครมีถ้วยตวงก็จะสะดวกกว่าค่ะ ก็จะใส่น้ำไปที่ประมาณสองออนนะคะสองออนของถ้วยถ้วยตวงนี้นะคะ
น้องก็อยากค่ะ
อ่าน้อง
ให้
อ่า
คนเลยค่ะ
ให้เอ๋ยช่วยไหมคะ
คนคน ให้เอ๋ยช่วยไหมคะ
ได้ค่ะ ทีนี้นะคะ แอมก็จะผสมนมสดแล้วก็นมข้นหวานไปอย่างละ หนึ่งจุดห้า ออนนะคะ รวมกันก็จะเป็นสามออนโอเค มาแอมใส่นมให้น้องนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค
ใส่นมเยอะๆเลยนะ
ใส่นมเยอะๆเลยนะ
คนคนคน
จะได้คนได้
แม่น้ำ
โอ้หอมมากเลยหอมผงโกโก้มากเลย
ให้แอม
ทีนี้แอมใส่น้ำไปประมาณสองออนใช่ไหมคะ แล้วก็บีบนมข้นหวานไปประมาณ
อร่อยไหม
สามจุดห้า ออน
ยังไม่ได้เปิดข้างในค่ะเพิ่งเห็น
ประมาณสองออนใช่ไหมคะ แล้วก็บีบนมอุปกรณ์
ว่าทำไมบีบไม่ออก
อุปกรณ์ง่ายๆก็คือไปซื้อได้จากเซเว่นเลยนะคะนมข้นหวานนี้ก็
ใช่ค่ะมีทุกอย่างเลยยกเว้นผงโกโก้
สะดวกด้วยค่ะ อันนี้ก็จะใส่นมข้นหวานไปเลย ประมาณ สามจุดห้า นะคะ
อารู้ทำบีบเยอะๆนะบีบเยอะๆนะ
โอเคจะใส่นมสดนะคะ อันนี้แอมจะใช้เป็นนมเมจินะคะก็จะ
อ๋อใช่
ใช่เพราะมันจะหอมหอม
ใส่ไปจนถึง ใช่ค่ะ จะใส่ไปถึงห้าออนเลย
อืม
ค่ะ
เรียบร้อยคนนะคะแล้วเรา
ค่ะคนคนคน
น้องก็อยาก
ก็คนกันนะน้องคน
คนคน
น้องก็อยาก
เลยอ่ะน้องคนเลยค่ะ
อ่ะน้องคนคนคน
คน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 ค่ะน้องเอ๋ยคนเองน้องเอ๋ยคนเอง
จากนั้นเราก็ใส่น้ำแข็ง
เดี๋ยวแม่จับให้น้องเติม
ลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ
หนูลูกใส่น้ำแข็งในเครื่องปั่นแล้ว
โอ้
โอ้ โห
ว้าว
โอเค แล้วเราก็เทไปเลย
จิ้ม จิ้มด้วยอ่ะ
ไม่
โอเค น้องเอ๋ยได้แล้วนะคะแล้วก็เ
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะใส่กัน
เราจะใส่กัน
ทเลยอ่าแหละ แล้วก็จะเทลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ
โอ้
น้องเอ๋ยตกใจ
เมื่อกี้ใครจะรุ่งอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวแอมเติมน้ำแข็งไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
กี้เอ้ยดุ้งดุ้งดุ้งว่ะ
เอ้ยดุ้งดุ้งดุ้ง
ดุ้งว่ะ
ดุ้งดุ้งดุ้ง
ดุ้งว่ะ
ทีนี้พอน้ำแข็งนะคะ ละเอียดได้ที่แล้วก็ให้เราเนี่ยค่ะ ฉีกขนม
โอ้โห
เป็นขนมโคอาล่ามัสนะคะ
ใส่
ลงไปเลย
โคอาล่ามานี่คือเด็กๆจะชอบ
ใช่ค่ะแล้วข้อพิเศษของมันก็คือว่าเวลามันไปเจอกับน้ำแข็งอะค่ะ
ค่ะ
ไอช็อกโกแลตที่มันอยู่ในขนมอะค่ะ มันก็จะเป็นเป็นแข็งเป็น choc chip เลยอะค่ะ แล้วมันก็เลยจะได้อารมณ์แบบเหมือนเรากินโกโก้แล้วก็มีช็อกโกแลตชิพด้วย
อ๋อ อืม
นี่
อ่ะทางเล่นตรงนี้เดี๋ยวน้องดูดูดูปั้นเดี๋ยวปั้นอีกเดี๋ยวปั้นอีก
อะไรว่า
เดี๋ยวปั้นอีกโอ้ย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 ใส่ใส่ขนมอะไรขนมอะไรขนมลูกหมี
เออลูกหมี
เด็กๆจะชอบเรียกขนมลูกหมี
โอเคค่ะ
อ๋อเด็กขโมยเด็กเด็กขโมยอะไรกิน น้องขโมยอะไรกิน
น้ำแข็ง
น้องไม่กินน้ำแข็งหรอ อืม โอ้ แล้วไม่ลองกินโคอาล่ามันเหรอคะ อร่อยเหรอทำไมทำไมแอมถึงคิดสูตรนี้ขึ้นมาคะตอนนั้น
เพราะว่าแอมคิดว่า เราน่าจะทำขนมอย่างอื่นแทนโอริโอได้มากกว่าค่ะ
อืม
ก็เลยลองทำดูแล้วมัน
เพราะบางทีโอริโอมันขมไปอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะโคอาล่ามามันดูน่ากิน
work ใช่
มันกรึบกรึบใช่ไหมมันก็จะแบบว่ามันเหมือนเรากิน มันเหมือนเรากินอะไรนะชาไข่มุก
อือฮึ
แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ไข่มุกแต่มันก็จะมีแบบเกล็ดขนมปังของโคอาล่ามาร์ทด้วยมันก็จะกรึบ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 อร่อย
ใช่ ของ
ขโมยกินอะไร
โอเคมาเลยเสร็จแล้วค่ะ
โอ
แล้วก็จะเป็นโกโก้โคอาล่ามัทช็อกนะคะ
้ย โอ้เด็กเมนูนี้เด็กๆต้องชอบแน่นอนค่ะเอาไว้ไปลองทำกันดูเนาะนี่
โอเคเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นโกโก้
โคอาล่ามาร์ทปั่น
โคอาล่ามัทปั่นนะคะน้องเอ๋ยชิมดูไหม
อ่ะน้องเอ๋ยลองชิมดูค่ะ
โอเคค่ะชิมดู
ดูดิว่าจะชอบไหมเป็นไงบ้างคืออะไรอร่อยไหม
เครื่องมัด
เออ
โอ้ โอเคก็
น้องเอ๋ยชอบไหมคะแหมเห็นไหมกินไม่ปล่อยเลยแสดงว่าชอบมาก
อร่อยจริงๆนะคะใครที่คิดเมนูอะไรไม่ออกก็ลองทำดูนะคะ
แสดงว่าต้องอร่อยอืม
ก็จะเป็นโกโก้แล้วก็ใส่โคอาล่ามัดนะคะ แต่ว่าไม่ต้องปั่นให้ละเอียดก็คือปั่นให้มันพอแตกอะค่ะ มันจะได้เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ
ค่ะนี่ทำคลิปมาหลายคลิปนะคะอันเนี้ยคือเด็กจะชอบที่สุดเลยเนี่ยกินไม่หยุดเลยแหละแสดงว่าต้องอร่อยและชอบมาก
ชอบจริงๆนะ อืมอร่อยไหมคะ
อืม
บอกกล้องเลยเร็วอร่อยไหม
ไหนลองทำไงพอเย็นสดชื่นแล้วต้องทำไง
โอ
อืมฟินแหม้เอ้ย
นะคะ
ไหนดูซิ
นี่หลอดของ อาร์ เอ็ม หรือเปล่าคะ
อันนี้ของ
อืม
ใช่ไหมคะ มันจะเหมือนมี choc chip ไหม
อืมอืม
เอา I am
ไอตัวที่เป็น
I'm the gray.
เขาเรียกอะไรอ่ะไอไอน้ำแข็งไอไอช็อกโกแลตอะค่ะ
ช็อกโกแลตค่ะ
มันเหมือนเป็น choc chip ข้างในด้วยเลยอะ
ใช่แล้ว
มันมันอร่อยมาก
อร่อยไหมอ่ะ
อืม
จริงๆอร่อยจริงค่ะ
เฮ้ยมันเด็ด
ก็คือถ้าเกิดว่าใครคิดเมนูอะไรไม่ออกนะคะ
อืม
หรือว่าอยากหาอะไรแปลกๆทำเนี่ยแอมแนะนำเลยนะคะ เป็น
แต่มากนะ
โคอาล่ามัทช็อกนะคะ เป็นปั่นเมนูนี้ก็จะเป็นคู่หูเป็นคนคิดเองแล้วก็เอามาดัดแปลงเองอะค่ะ ซึ่งเมนูเนี่ยใช้ได้เลย ก็คือเดี๋ยวแอมทวนสูตรทีนึงนะคะ ก็จะเป็นโกโก้สองช้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเย็นถึงสองออนซ์จากนั้นก็จะใส่นมสดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ออนซ์แล้วก็นมข้นหวาน หนึ่งจุดห้า ออนซ์นะคะ ก็จะได้รสชาติที่มันไม่ได้หวานเกินนะคะก็คือพอดีแล้วก็เด็กๆก็กินได้นี่กินไม่หยุดเลย
อืม ใช่
น้องเอ๋ยอร่อยมากเลยเหรอคะ
ใช่ เพราะถ้าเด็กกินหวานเกินเดี๋ยวจะกลายเป็นเบาหวานเนาะ
น้องเอ๋ยบอกว่า
มันก็จะไม่โอเค
เยี่ยมไหม
ชอบอู้กรึบกรึบมากเลย
กินไม่หยุดเลยอ่ะ เด็กไม่โกหกเห็นไหมน้องกินตลอดเลยอืมอร่อยค่ะ
อืม ค่ะ
อร่อยมากเลย
อร่อยไหมฟินมากเลยเหรอคะ
อื
ถ้าอร่อยเลยต้องทำไงฟินมากอืมกินไม่หยุดเลย
ม <laughs> อื
อืม
ม ค่ะ
ฟินจังเลยค่ะ
<laughs>
ชอบเหรอคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินกันต่อนะเรามาบ๊ายบายกันก่อนไหม
บ๊ายบาย
โอเคค่ะ
ค่ะไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ยสวัสดีค่ะ
ย